ค่ะผมช่องโกม Channel นะคะและในวันนี้นะคะก็ก็จะมารีวิวของกันนะคะ เดี๋ยวไปดูของกันเลย นี่นะคะของที่เราจะมารีวิวกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ของชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นปิกาจูนะคะปิกาจูนะคะก็จะซื้อมาจากเป็นพวงกุญแจเนาะซื้อมาจากเอ่อช่องสุปสอนกายสิทธิ์นะคะ เนาะอันนี้ก็จะซื้อมาจากช่องสุปสอนกายสิทธิ์นะคะ เป็นช่องของพี่พี่พี่ไม่แท้เนาะ เปิดไฟได้ด้วยนี่ สวยงามสีสันสดใส นี่เดี๋ยววางไว้ตรงนั้นเนาะ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็น นี่นะคะก็จะเป็นเอ่อ spinner นะคะ spinner ของเรานะคะก็จะมีเอ่อ ทั้ง ทั้งมีของปลอมและของแท้นะคะ ของปลอมนะคะก็จะมีไฟ ของแท้ไม่มีไฟเนาะ เนี่ยค่ะ โฟกัส ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นสกุชชี่นะคะสกุชชี่อันนี้เนาะอัน อันนี้นะคะก็จะเป็นมาการองนะคะ มาการองของช่องสุภสรกายสิทธิ์นะคะ เป็น เป็นของพี่ไม่แท้เนาะเขาให้เราเนาะ เป็นมาการองเนาะ อันนี้คือเออสำหรับตัวมันนะคะ ก็ยังไม่รู้เลยนะคะว่าใครให้พี่เขามาเนาะพี่เขาก็เลยส่งต่อให้เราเนาะ ใครอยากได้ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ไว้เลยเนาะ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นสตรอเบอรี่ยักษ์ไอบูมค่ะสตรอเบอรี่ยักษ์ไอบูมนะคะ ก็จะมีดัมเบลของตรงนี้ด้วย ดัมเบลตรงนี้นะคะ ก็จะมีดัมเบลตรงนี้อีกโฟกัส
เอาอะไรครับอา
นี่นะคะเดี๋ยวเราบีบให้ดู
ที่ระบุไว้ว่าอยู่แถวตะเข็บชายแดน ตามสบายเลยครับ
เพิ่งมาหาเจอเนาะ
เอาเลย ตามสบาย หมายความว่าไง ผมขอถอนตัวนะครับ
กลิ่นก็หอมนะคะ
ใครอยากรวย อยากใหญ่ ผมเอาใจช่วย
นะคะก็จบคลิปนี้แล้วนะคะ อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าใครอยากได้ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ไว้เลยนะ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย